สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับคอมพิวเตอร์ทีวี ตอนนี้เราอยู่กับเด็กสแปมไมค์นะครับ เด็กสแปมไมค์ ชื่อ ชื่อว่าเอาบ่นนะครับ
ผมไม่ได้เอาบน มันคุณต้องเรียกว่าผมเอาบน
นะครับ อยู่ในด่าน เอฟ พี เอ็ม นะครับ
ไม่ใช่เอาบน
นะครับ เป็น เอ่อ สเกลที่พูดมากที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับ เด็กสแปมไมค์นะครับ เถื่อน <laughs> มาแหละ
อันคือคุณเคยลง
นะครับ ก็ได้นะครับ เป็น อี พูดมากนะครับ เฮ้ย อืม อาชีพไป ขอโทษครับ ขอโทษ โอ้เกะกะมาก โอ้ ขอเติมเลือดแบบ อ่า โอเค เฮ้ย เอือ โดนอีกสัตว์ แล้วก็อยู่ในด่าน เอฟ พี เอ็ม นะครับ อยู่กับอีเด็กพูดมากครับ เดี๋ยว คราวหน้ามันก็จะพูดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย อี อีสเกล ไอ ไอบ่นนะ เอาบ่นนะ เอาบ่นนี่ก็เป็นสเกลที่พูดมากครับ แบบ มุโลปากกินข้าวแล้วปากกินเอาไปกินเหล้านะครับ ไม่พูดมากนะครับ มากที่สุดในโลกเลยก็ นะครับ ผมเลยเป็นสปาย เอ้ย สเกล เอ้ย ไฮโล เฮ้ย อืม แม่งเลย เฮ้ย โดนอาวุธรับผ้ามันตายเลย แต่พอมัน <laughs> นะครับ นี่ อาชีพแปลงนะ อ๋อ ไม่ ไม่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ารอแล้ว แม่งลาไปหลายอันก็ดีกว่าไม่ได้ตาย เอ้ย ดีกว่าตายอ่ะ อ๋อ ชิปเองอะ ใช้ของโหด เฮ้ นี่ครับต้องใช้นี้ นี่นี่นี่ นี่ อ่า อยู่ไอเด็กพูดมากนะครับอีกแล้วนะครับ ชื่อว่าเอาบ่นนะครับอีกแล้วนะ question mark ด้วย <laughs> มันชื่อเอาบ่นนะครับ ไม่ใช่เพื่อนผมด้วย มันเป็นสเกลที่พูดมากที่สุดนะ ไม่เล่น ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ กับเด็กสแปมไม้พูดมากนะครับ สวัสดีครับ